Great Corner.
ระบบติดตามรถผ่านดาวเทียม GPS Tracking System ของบริษัท Great Corner ใช้ง่ายรวดเร็วบนคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนของคุณ ด้วยความสามารถมากมาย Real Time Tracking ดูผ่านเว็บใช้งานได้ทุกที่ แสดงสถานะรถและตำแหน่งอย่างชัดเจนและแม่นยำ Playback ตรวจสอบการใช้งานย้อนหลัง บอกสถานที่แบบจุดต่อจุด นาทีต่อนาที ดูย้อนหลังได้นานหนึ่งปี SMS Alert ข้อความแจ้งเหตุการณ์ไม่ปกติ ทาง SMS และอีเมล เช่นรถเกิดอุบัติเหตุ อุปกรณ์มีปัญหา ถูกถอดสายไฟ ความเร็วเกินกำหนด Fuel Monitoring เซ็นเซอร์วัดระดับน้ำมัน ให้ทราบการเติมน้ำมัน และป้องกันทุจริตดูดน้ำมันไปขาย Reports รายงานกว่า สี่สิบ แบบ ทั้งแบบรายวัน และสรุปรายเดือน ทั้งข้อความ กราฟ สามารถพิมพ์และ Export เป็นไฟล์ Excel ได้ เช่น รายงานเที่ยววิ่งรถ การใช้น้ำมัน การเติมน้ำมัน การขับรถเร็ว การจอดรถทิ้งไว้โดยไม่ดับเครื่อง และอีกมากมายที่เป็นประโยชน์ต่อธุรกิจของคุณ ทุกการเคลื่อนไหวจะอยู่ในสายตาคุณ ด้วยระบบติดตามรถ GPS Tracking System จาก Great Corner